ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมูทูเดย์โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็มาวิเคราะห์ในเรื่องของหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 ในวันนั้นตรงกับวันจันทร์แรม 3 ค่ำเดือน 8 เดือนนี้มีเดือน 8 2 รอบนะครับ ผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวแล้วก็ ช่วงที่หวยลาวจะออกในช่วงประมาณ 2 ทุ่มตรงนะครับ ตามเวลาบ้านเรา ในเวลายาม 2 ทุ่มตก ลัคนาราศีมังกร ซึ่งลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของดาวเสาร์นะครับ ฉะนั้นเท่าที่ผมดูในวิเคราะห์ในวันนั้นแล้ว เชื่อว่าเลข 7 หรือแทนดาวเสาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะ ออกมาหรือมีโอกาสที่จะ ออก 4 ตัวเลขในเลขใดเลขหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเลข 7 น่าจะเป็นเลขนำร่องอันดับหนึ่งเลยทีเดียวที่ผมเห็นอยู่นะครับ แล้วก็เลขที่ดีตัวต่อมาก็คือเลข 1 เพราะว่าเลข 1 ในวันนั้นก็คือได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ แล้วก็เล็งดาวเสาร์หรือดาวเลข 7 นั่นเองนะครับ แล้วก็ดาวเลข1นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุเหมือนกับเลข 7 ด้วยเช่นกัน แล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วย ฉะนั้นก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์หรือมีโอกาสที่เลข 1 หรือดาวอาทิตย์นี้ก็จะออกมาในวันนั้นด้วยเช่นกันนะครับ เลขตัวต่อมาที่เห็นอยู่ก็คือเลข 4 พอเลข 4 เนี่ยก็เล็งลัคนา เวลายามของวันนั้นนะครับ ก็คือช่วง 2 ทุ่ม เลข 4 นี่ก็ถือว่าเป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์นะครับ ถือว่ามีโอกาสที่เลข 4 หรือดาวพุธตัวนี้ก็จะออกด้วยเช่นกัน เลขตัวสุดท้ายที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ก็คือเจ้าเรือนการเงินนะครับในวันนั้นก็คือราหูหรือแทนเลข8นั่นเองเลข8กับเลข7ก็ถือว่าเป็นคู่มิตรด้วยกันนะครับจะทำอะไรก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันได้ฉะนั้นเลขที่ผมได้วิเคราะห์ใน วันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคมสำหรับหวยลาวก็มีเลข 7 เลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 8 นะครับฉะนั้นถ้าเรามากรองดูว่าปกติคนส่วนใหญ่ก็อาจจะชอบเลขวิ่งนะครับผมก็ได้วิเคราะห์ไว้เลขวิ่งอยู่2ตัวนะครับซึ่งถือว่ามีกำลังที่ดีในวันนั้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเลขตัวแรกที่จะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็คือเลข 7 หรือแทนดาวเสาร์นั่นเองเพราะว่าถือว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในเวลายามในเวลาเลิกที่ออกนั่นแปลว่าเลข 7 มีโอกาสที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเลขวิ่งตัวที่2ก็คือเลข4นั่นเองนะครับถือว่าเลข4ในวันนั้นเป็นเดทวันนะครับฉะนั้นเลข4ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะออกมาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าถึงแม้เลข4ในวันนั้นจะเล็งเลข7แต่ว่าไม่ได้มีตำแหน่งโดดเด่นมากกว่าเลข1แต่เลข1ดันเป็นกาลกินีวันของวันจันทร์นั่นเองฉะนั้นผมก็เลยตีเป็นเลข4ซึ่งเลข4ก็ถือว่าเป็นคู่สมพลกับเลข7ฉะนั้นเลขวิ่ง2ตัวก็น่าจะมีเลข7แล้วก็เลข4ด้วยนะครับ เราลองมาจับคู่ดูนะครับที่ผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของการจับคู่ก็มีอยู่6ชุดใหญ่นะครับ6ชุดใหญ่มีเลขท้าย2ตัวดังนี้ครับเลขตัวแรกก็คือเลข7 4 7 4นะครับเลขชุดต่อมาคือเลข7 1 7 1นะครับเลขชุดต่อมาคือเลข7 8 7 8นะครับชุดต่อมาคือเลข4 8 4 8ชุดต่อมาคือเลข4 1 4 1และก็ชุดสุดท้ายคือเลข8 1 8 1นะครับทั้งเลขที่ผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของ ตัวเลขทั้ง4ตัวแล้วก็เลขวิ่งทั้ง2ตัวแล้วก็เลขชุด2ตัวมีอยู่6ชุดใหญ่ผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวที่โคจรอยู่ในวันนั้นคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับหรือเล่นหวยออนไลน์ต่างๆแต่เป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของหลักสถิติในเรื่องของโหราศาสตร์ในเรื่องของดวงดาวแล้วตีเป็นตัวเลขความน่าจะเป็นหรือความน่าจะออกน่าจะเป็นเลขเหล่านี้ฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่ติดตามคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันนะครับถ้าคุณสนใจในเรื่องที่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกก็สามารถที่จะโทรเข้ามาดูดวงกับผมได้นะครับที่หมายเลข 0955434416 ID Line ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 543 4416 ด้วยเช่นกันนะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากท่าน จดไม่ทันหรือฟังไม่ทันไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะระบุเลขเอาไว้ตอนท้ายคลิปแห่งนี้จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปที่ผมจะออกนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ล่วงหน้านะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำรวยขอให้มีเงินมีทองมีทรัพย์นะครับอย่าเล่นมากเกินไปเอาเล่นพอหอมปากหอมคอเท่านั้นพอนะครับและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ